อีกเสียทางโอ้ อีกแบบบ่เห็นครับ อีกบ่บัว ปลาแดดเดียวปลายิ่งเมื่อวานนี่แหละ นี่ปลา
ไปหน่อยปะ
ยิ่งวังเมื่อกี้นะครับก่อนขึ้นกินข้าวสองตัวครับอันเป็นครับผมพูดละตัวพ่อเลย
แง่กว่านี้ปะ
พ่อหลายอยู่แล้ว
ปลายัง
อันนี้
ฮะ อีหลีน่ะ หาบ่ได้ยิง
ยิงแล้วยิงพอถือกี่เถื่อ
โอ้ย เอาพัดต่ำไหนล่ะคืออยู่บ่
ตามมา
ฮะ เนี่ยพานพานแป้งก็ว่ายิงจนคือการขึ้นลูกดอกจนแขนเป็นหวัดว่าซั่น
มีแว่งด้วย
โอ้ย
เฮ้ยปลาเหี้ยตัวนึง
นี่ปลาเหี้ยตัวหนึ่ง
กินนะครับแล้ว
ให้ลุงเอาไหลบัว
ผมนี่แหละ
หนึ่งปลาครับหนึ่งปลาหนึ่งปลานิ่นยิ่งมาวัน
ไม่ได้เลย
ว่าไว้เป็นเขียว
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม นะครับมาเจอกับจ่า Pan Esan Hunter เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ กุยบุรีนะครับ กุยบุรี เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะครับ วันนี้มาปิกนิก หาปลาเหมือนเดิม นะครับมาตามหาวัตถุดิบ หาปลานิล ปลาชะโด มาครั้งก่อนมาสำรวจหมายนะครับมาแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งช่วงค่ำๆวันนี้ก็เลยมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เอาจริงครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบ โมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ จะออกมาสายๆหน่อยอาทิตย์ ก็ว่าจะลงน้ำหาปลามาทำกับข้าวนะครับช่วงเที่ยงมากินข้าวกันแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะหาต่อนะครับเพื่อเอา วัตถุดิบกลับไปทำกับข้าวนะครับตอนเย็น <laughs> อันนี้อาจารย์นัก
ปานอีครับ
พานอีครับพานอีอาจารย์นักดนตรี
จานดนตรี ฝากติดตามด้วยครับซูมาอีจีปะทะ
ได้ <laughs> ได้วัตทุกอย่าง
ช่องครับ ได้เบิดทุกอย่างครับตอนนี้
หาปลาก็ได้เล่นดนตรีก็เป็น
เอามันทุกแนว
อืมอันนี้พันตามครับพันตาม พันตามจากขุนหาร ไอ้พันทูลครับพันทูล ผ่านทุนคือเอาละผ่านทุนเห็นอ่าเมื่อวานนี่อยากมานำเลยว่าท่าน ว่านบ่ได้มานำ
ตั้งแต่ไปยิงปลานินนั่นน่ะ
อืมเซียนปลานิ่นครับเอาเซียนปลานิ่นมามื้อนี้ แต่บ่ได้ปลานิ่นมื้อนี้บ่ขึ้นจากน้ำเพิ่นว่า
แต่ได้นอนในน้ำแล้วบางสองแล้วนะ หลังมันแล้วมันเป็นแล้วพกไปนี่ไหล
อ่าสำหรับไม้นี่นะครับเนาะมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำน้ำมันพึ่งขึ้นมั้งครับ อ่าน้ำพึ่งขึ้นเพราะว่าฝนมันลงนะครับ ฝนลง โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ลงน้ำก่อน ผ่านตามฟ้าวกูมู เอาให้มันได้หลายกูมูเด้อวันนี้เด้อลงก่อนมูเด้อ ไว้ลงก่อนมูอัน เกิดมาหอบแต่กระสั่ง หลอดก่อนพี่อย่าขำเลย อันนี้มี กระแสไฟนะครับนี่ เพราะว่า ผมลองเอาลิ้นแตะๆเบิ่งแล้ว <laughs> มีนะพี่ <laughs> เอาดีๆเลย <laughs> นั่งยิงเขียวแกกแซกเลย นะครับ พาดตามไปกอดบู พาดทูด พาดเบ็ด อันนี้พาดพาดแฟงครับพาดแฟง
แข่งมือใหม่
มือไปประหัดประหัดดับน้ำกัน เดี๋ยวพาดแฟงขึ้นไปครับพาดตามครับดาบมันตื่นทั้งเทิง เดี๋ยวผมจะลงเลิกลงไปข้างล่างกับพาดเบ็ดกับพาดทูด
ตอนนี้ครับก็ไปลุยกันเลยนะครับผม สภาพน้ำมื้อนี้ก็บ่ใสคือเมื่อวานนะครับเมื่อวานมาน้ำใสกว่านี้นะครับ มื้อนี้ออกสีม่วงๆนะครับเหลืองๆเพราะว่า มันมีงัวเล่นน้ำอยู่ข้างบนครับน้ำมันไหลลงมา จังหวะนี้ผมมาพ้อปลานิลนะครับ ปลานิลลอยโฉบเข้ามาปึ๊บ ว่าสิยิงจะๆลบปั๊บ นี่ อืมบ่แม่นหูคักครับ บ่ถือ
โอ้ ยิงบด <laughs> พอดีมันลบ มันลอยลบครับ
อ่าจากนั้นเราก็ไปดำกันต่อครับ จังหวะนี้ผมยิงปลาชะโดนะครับผม กดกล้องบ่ทันนะครับบ่คิดว่าจะพ้อปลา
ตัวใหญ่ครับ ยิงตามตัว
ยิงตามตูดไปนะครับปลามัน
หัวตึกใส่
ลอยหนีไปแล้วผมยิงไปมันผะตึกนะครับ
ยังดิ้น
มันลอยไปจน
ยังดิ้นอยู่
มันแนมบ่เห็นแล้วครับผมยิงตามตูดไปมัน ถึกเสยนะครับตอนนี้ก็พันหญ้าอยู่
อยู่ที่ ยิงตามตัวมัน อยู่ที่ ยิงตามตัวมัน อีกสองโอ้ อีกแบบบ่เห็นครับ อีกบัว น่าจะห้าโลอยู่ครับตัวนี้ เปิดกรอกน้ำประทัดครับ เปิดกรอกน้ำประทัด ยิงไปก่อนผมจะเปิดตอนที่หลัง อันนี้ปลาแดดเดียวครับ ปลาแดดเดียวปลายิ่งเมื่อวานนี่แหละ นี่ปลา ยิงมังเมื่อกี้นะครับก่อนขึ้นกินเขาสองตัวครับพันเบนกับผมพูละตัว พันแป้งกำลังขึ้นกับพันตาม พออีกตัวล่ะ อีกตัว ฮะ
ตัวแต่ยิงยิงบัตัน
พออีบ่ เอาพอเลย
พ่อหลายอยู่แล้ว
ไปยัง ฮะ อีหลีน่ะ หาบ่ได้ยิง
ยิงแล้วยิงบ่ถือกันเถื่อ
โอ้ย เอาพันตามไหนล่ะคืออีบ่
ตามมา
ฮะ เนี่ยพันพันแป้งก็ว่ายิงจนคือการขึ้นลูกดอกจนแขนเป็นหวัดว่าซั่น
พี่แว่งรู้เลย
โอ้ย
เฮ้ยปลาเหี้ยตัวนึง
นี่ปลาเหี้ยตัวนึง
นี่ดิปลา
โอ้ยโอ้ยอันนั้นเขาบ่นับดอกเหรียญมัน
พี่แว่งยิงกันหน่อย
บ่ ปลานี่รุ่นไหนเดี๋ยวนี้ยิงคักแค่ไง
รุ่นของตามมันนะ
โอ้
ว่ามันมีบ่
ครัวกำลังตำบักหุ่งครับกินข้าวกัน ผักยกกัน อันนั้นนึ่งปลาบ่อึ่ง
ปลาแล้ว
อืมนึ่งปลา ลวกผักครับนี่กำลังเตรียมผัก
มันนำใส่วัดหน่อยมันยังใส่วัด ฟังเสียงยิ่งเหลียวในกับประสูนในกับปลานิ่นอยู่
นี่ฝีมือพ่อครัวอึ่งครับ เราดำปลามาเหนื่อยๆก็ยังมีพ่อครัวเราคอยสนับสนุนคอย support
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่อิ่ม
<laughs> นี่ฝีมือพ่อครัว ทีมงานคุณภาพครับ
ครับ
วันพักผ่อนของเรา
ครับสุดนี้
อ่า
บอกว่าปลาหน่อยปลาใหญ่ละขออีก
กินเขาเขาปลาบ่ก็เดินเขาปลาครับมันจังแซ่บ มามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
ข้าว นอกข้าว
กินนะครับแล้ว
ให้ลูกเอาอะไรบัว
ผมนี่แหละ
หนึ่งปลาครับหนึ่งปลาหนึ่งปลานิ่มยิ่งมากวัน
ไม่ได้เลย
ว่าไว้เป็นเขียว
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อะไรมัน ไม่ได้ใส่กระทะสังทอง